ไม่ต้องใช้แล้วแหละ
นี่นะสองเกมอย่างมาก
อีกสองเกมใช่ อย่างมากก็สามนะถ้าเกมไว้
ตรงนี้ดีกว่า
ไป
Welcome to PUBG Mobile. I won my last match. Let's head to here. I won my last match. Let's head to Hold House. Awesome.
แสบจริงเมื่อกี้ หาตัวไปเจอแม่งยิงล้อรถ
<laughs>
こっちだよ。
เมื่อกี้เชียมรถระเบิดอะ
ใช่
มันไปโดนระเบิด
ผมโดดตะโกนนี่เดี๋ยวมันระเบิดเลยนะ
<laughs> รู้ตัวโดดลงก่อนเลยอะ
ผมโดดก่อนเลย
We will be taking off soon.
มันเล็งรอไว้เลย
Be prepared. Let's head to Askahus.
บาส
มันเห็นแวบๆวะ ใช่ลงไหนวะ อ๋อมันหลีกไปวะ
เพราะว่าแพทเมตีหนึ่ง
โอเคครับพอกัน
เดี๋ยวนี้แรงตึงมากเลยนะ เนี่ย
มันไม่สนใจอะไรแล้วไงไม่ได้เก็บแรงแล้วไง
I need a weapon.
เออแม่ง
เราก็เล่นปกติของเราเราก็ไม่ได้แบบว่า ได้แค่ไหนก็แค่นั้นอยู่แล้วไง
ใช่เราเล่นปกติมาก
เล่น UMP ดีวะอะไร มีคูณหกนะ
ยิงไปแล้วแทงยิงไปแล้ว
มันดักไปเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องขึ้นมาเนี่ย หนีไปทางไหน
ซื้อดีกว่า M4 คูณหกตั้งไว้ที่ตู้นะ
อ่าครับผม เราไม่เล่น คนนี้กับปืนจาน
บ้านปูนมี ไอ้นี่นะอะไรวะ เดี๋ยวเรียกชื่อไม่ถูก มีกระเป๋าสาม
เอาตังค์ซื้อไม่เพียบเลย
เกมเอาเงินไหม
เอาสัก
Awesome.
มามีห้า
สองบาท
เอาไปเลยห้า นี่ปืนจานซื้อแค่ เห็นนะที่กั้นหน้าพอ มีก็ยิงรัวๆเลยเว้ย
เงียบแล้วอ่ะ แพนเงียบแล้วอ่ะ
รอดูว่ามันมาชุบที่ไหน
ไป let's go
สองครับ
ไม่มาเลยไม่มีเสียงวิ่งมาทางนี้เลย แต่ว่าเคลียร์หมด
ไม่เห็นครับ อ่ะ อ้าว
บอดบอดบอด
เที่ยวต้องยิงเรียก ไม่มาแล้วไปดีกว่า
ไม่มี scope ไม่มีอะไรเลย มีแต่ red dot holo
อ๋อเจ๊กไปคูณสามมาคูณสามคูณสาม โอ้ไม่บอก
ไม่แบบผมไม่ได้วิ่งเข้าเมืองไงมีอยู่แค่นี้ไงแต่ว่าจะรอดัก
มา
โอเคขอบคุณมากครับ เราเล่นอะไรอ่ะ
เนี่ยคูณหกครับ นี่คูณหก
ในแพทเงียบเลยวะ
เก็บมา เก็บมาเผื่อ
ไม่มีมีแต่ปลายปืนกิ๊บเกิบไม่มีอันเนี้ย มีแม่งเงี้ย
ไม่เห็นใครเลยวะ
ปลายปืนผมไม่ได้เก็บเผื่อเลย
นี่มีแม็กอันนี้
I got supplies. I got supplies.
M4 ตรงนี้
I got supplies.
รอบนี้ผมเล่นลูกเจ็ดอะ
คลิปแดงตรงนี้
I got supplies.
อ๋อกิ๊บแดง
ที่เดียวกันเลย
กิฟไดโนเสาร์นี่มันช่วยอะไรวะ
อะไรนะ
กิฟที่มาใหม่อ่ะมันช่วยอะไรอ่ะ
ของหน้าไม้หรือเปล่า
เออใช่อันนั้นของหน้าไม้
เอาเหรอ
ที่รูปร่างแปลกๆว่ายิงแล้วระเบิดมั้งผมไม่แน่ใจนะ ไปแล้วมั้ง
ไม่เห็นเลยนะในนั้นเงียบกริบ
น่าจะออกไปแล้วออกไปแล้ว อ๋อจริงนะเมืองเราไม่น่ามีใครวิ่งย้อน
นอกจากจะไปชุบอ่ะ
อืม ผมเดาว่าไปเก็บการ์ด
มีศพกองอยู่อะ
วงกัน
พรุ่งนี้ลีเนาะใช้แต้มให้หมดเลยครับ
อืม
อืม
เล่นไหนอยดิ
แคปการ์ดไหม
ได้ดิ
ลบได้เป็นหลายร้อยแต้มอ่ะ
ตอนนี้น้ำมันบ่มีแล้ว
รถบ่มีน้ำมัน
อืมฮึ เอาไงอ่ะแล้วแต่เลยคุณเท่
อืม
เอ้าเห็นบอทตรงนี้ไปไหนแล้ววะ อ้าวไอ้เหี้ยบอทหาย
อ๋อไปเนี่ย
ไม่รู้อะใส่ชุดสีม่วงๆอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่ละตัวละ
อ้าวไอ้เหี้ยบอทหาย
คนนี้มีคูณหกนะ
แล้วนะครับผม
มีคนยิงอยู่ บอทหรือเปล่าวะ
มีบอท
เราอยู่กลางวงเลยนะเนี่ย
บอทก็ขา
บอท บอทโจซี่
ไม่เห็นวะ
โอ้กระตุกกระตุก
คนในเลยกระตุก
นัวนะ
อ้าวเก็บการ์ดเก็บ
Marked a
อนุพล
การ์ดเก็บการ์ด
location.
เก็บการ์ดครับผมขอเก็บการ์ดเฮ้ยจะเก็บ
โอเค
ไปเขาไหมไปขับเอารถไหม อุ้ยยิงใครอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เขาเก็บการ์ดเลย เอารถแอบกัน
อยู่บนยอดเลยเหรอ
ยิงใครวะ หาอยู่หาอยู่
จักรยานด้วย
สไนอยู่ไหนวะนี่ไงแม่งยิงโดนแล้ว
หาอยู่ไหนโอ้มอน
เราต้องอยู่ที่สูง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เรียบร้อยเปิดจุด
โอเคเปิดจุดละ
เราอยู่ตรงกลางเลยเนี่ย
jek ระวังหลังเนาะ ลงทัน ผมแอบในบ้านอยู่
ยังอยู่กลางวงอยู่ เฮ้ยเงียบแล้ววะ
เฮ้ยมีรถไปเก็บการ์ด UAC
อ๋อใช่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 
นะฮะ
ได้ได้
Marked a location.
ไปหลังเลยแล้ว
มันไปชาร์จหรือเปล่า
เหี้ยกระตุกว่ะ แบตมันจะหมดแล้วมันกระตุกอ่ะ
อืม
หลังไม่น่ามีเนาะ
ผมวิ่งดู จากบอมอยู่นะนี่จากบอมโอ้ยบรรทุกบรรทุกบรรทุก
บ้านชุบตรงนี้เหรอครับมาฟ้าเหรอ
อ๋อบอท
บอดเหรอ
เฮ้ยเฮีย บอทบอท
ตรงนี้หลังต้นไม้มีคนวิ่งเมื่อกี้
Watch out!
อ๋อบ้านนี้ หลังยังมีนะ
บ้านไหนสามหลังหลังอะไรเหรอ
ไม่ใช่ดิบ้านที่ว่ามีอยู่หลังเดียวอะ ที่มีกำแพงไม้อะ
Marked a location.
โอเค
วิ่งมาตามหลังละ อืมเฮียไม่โดน
เก็บการ์ดเงียบแล้ว
มุมนั้นมองไม่เห็นเลยนะต้นไม้บังมิดเลย
โอ้ผมอยู่ในวงนะ
เฮ้ยเคยยิง เฮ้ย
วิ่งมาซ้ายหรือขวาบอกแล้วกันเดี๋ยวดูให้
เฮ้ยเก็บเสียง
อ๋อเห็นแล้ว
อ๋อนู่นเหรอ
เข้าหัวไปเม็ดนึง
เหลือเยอะเท่าวะ
เห็นนี่
Marked a location.
ที่นั้นมันเรือลงมาไหมวะไม่ลงแหละ
เฮ้ยเห็นเขาแล้วบนเขาแล้วแชมป์ เห็นแล้วนะตัวนึง
หินนี้เจ๊ก
เขา
Marked a location.
เนี่ยตัวที่มัน
Marked a location.
ต้นไม้ต้นเนี้ยบังผมเกลี้ยงเลยเนี่ย
Marked a location.
ต้นไม้เนี่ยต้นไม้หน้าเนี้ยบังมิดเลย
อ๋อโอเค
ชุดขาวใช่ไหมเห็นวิ่งเห็นวิ่งผ่าน
ผมว่าเขาน่าจะไม่ลงมาคุณเต้
ชุดขาวใช่ไหม
ไม่
Help!
นั่นไง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่ลงอยู่เนาะ
โอ้หลังเก่งไกลจริง มา
Marked a location.
เดี๋ยวข้ามไป
มันมันล็อกผมว่ะ
ถ้าไม่โดนซ้ำนะ อ๋อได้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 
อ้าวล่วงว่ะ
เอ้ย
ช้าในเกมเอาว่า
นี่เดี๋ยว
ได้ดิคุณเต้
ซ้ายซ้ายซ้ายเจ๊กซ้าย
ฟ้า กี่ตัวไม่รู้โอ้ ไม่กอดอ้ว
Help!
ระวังเนี่ยนะ
โอ้ยซ้ายนี่มีอีกคุณเต้เวรกรรมมา
Watch out!
โอ้โหโดนไปแล้ว
เนี่ยเมื่อไหร่วะ
Thank you.
อ้าวล้านแล้ว หายแล้ว
อุ้ย
โอ้โหไม่ได้ ไม่ใช่กระต่ายเด้อ
ระเบิดซ้ายมา
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยซ้ำไม่ทันด้วย
เรียบร้อย
เฮ้ยอะไรวะ
เยอะแท้เหลา
โอ้ย โอ้
ตั้งรับไม่ได้ตั้งรับไม่ได้เราต้อง
โหโดนล้านมาเลยครับ
เปลี่ยนแนวบุกใช่ไหม